ขันธ์ห้าแม้นิ่งเฉย ขันธ์ก็ยังทำงานอยู่ หลายคนเข้าใจว่าการนิ่งเฉย นั่งไม่คิดอะไร คือการสงบและเข้าใกล้นิพพาน แต่ในความเป็นจริง แม้ในขณะที่เรานั่งนิ่งๆ เงียบๆ ไม่คิดอะไรเลย ขันธ์ห้าก็ยังคงทำงานอยู่เสมอ ดังนั้นแม้จะนั่งเฉยๆ กายยังหายใจอยู่ รูป ยังรู้สึกว่านั่งสบายหรือไม่สบาย เวทนา ยังรับรู้ว่านี่คือต้นไม้ ใบหญ้า หรือความว่าง สัญญา ยังมีเจตนาควบคุมร่างไม่ให้หลม สังขาร และยังมีความรู้สึกทางใจ วิญญาณ การนั่งนิ่งเฉยโดยไม่มีการรู้ทันขันธ์ไม่ใช่หนทางสู่นิพพาน การเจริญวิปัสสนาคือการรู้ขันธ์ตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าหนทางสู่ความพ้นทุกข์ไม่ใช่การข่มใจให้นิ่ง แต่คือการรู้เท่าทันขันธ์ว่าเป็นเพียงสิ่งที่เกิดจากเหตุปัจจัย ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเรา และไม่ควรยึดถือ รูปไม่ใช่ของเรา เวทนาไม่ใช่ของเรา วิญญาณไม่ใช่ของเรา อนัตตาลักขณสูตร สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค การเจริญสติปัฏฐานสี่คือหนทางแห่งวิปัสสนาโดยตรง เมื่อฝึกมากเข้า จิตจะเริ่มแยกรูปนาม แยกขันธ์ เห็นความเกิดดับ ความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวตน นี่คือวิปัสสนาญาณ ซึ่งจะนำไปสู่การปล่อยวางอย่างแท้จริง แม้บรรลุนิพพานแล้ว ขันธ์ยังทำงานอยู่ เมื่อบุคคลใดเจริญปัญญาจนถึงความหลุดพ้น จิตไม่ยึดมั่นในขันธ์อีก แม้ขันธ์จะยังทำงานตามธรรมชาติ แต่ไม่ถูกเข้าไปเป็นอีกแล้ว ขันธ์ทั้งห้าทำงานอยู่ แต่ไม่มีใครเข้าไปยึดถือ ไม่มีความเป็นตัวตนเหลืออยู่ในนั้น ตามคำอธิบายในอรรถกถา และเนื้อหาในมหานิทานสูตร ที ป่าสิบ การถึงอุปาทิเสสนิพพาน คือการหลุดพ้นทั้งที่ยังมีชีวิต ยังหายใจ กินข้าว เดินได้ แต่จิตไม่เข้าไปปรุงตัวตน การดับขันธ์โดยสิ้นเชิง มีเมื่อร่างกายดับ เมื่อร่างกายหมดอายุไข ขันธ์ห้าก็ยุติการทำงาน แต่เพราะจิตไม่มีเชื้อแห่งภพ ไม่มีตัณหาอุปาทาน จึงไม่เกิดขันธ์ใหม่ ไม่เกิดชาติใหม่อีก ภิกษุผู้สิ้นตัณหาแล้ว ย่อมไม่ถืออุปาทาน ไม่ประกอบเหตุให้เกิดภพใหม่ ขันธ์วารสังยุตตะ สังยุตตนิกาย นี่คืออนุปาทิเสสนิพพาน ความหลุดพ้นโดยสมบูรณ์ ไม่มีผู้เกิดอีก ไม่มีขันธ์อีก ไม่มีการเวียนว่ายอีก เพราะฉะนั้น ขันธ์ห้าทำงานตลอดเวลาจนกว่าร่างจะตาย แม้นั่งนิ่งเฉยก็ตาม การนิ่งเฉยไม่ทำให้หลุดพ้น หากไม่มีสติรู้ขันธ์อย่างถูกต้อง วิปัสสนาคือการตามรู้รูปนามอย่างเห็นไตรลักษณ์จนจิตปล่อยวาง นิพพานขณะยังมีชีวิตคือการไม่ยึดขันธ์ นิพพานโดยสิ้นเชิง คือการดับขันธ์เมื่อร่างกายดับและไม่เกิดอีก สุขอื่นใดยิ่งกว่าความสงบไม่มี ธรรมปะวรรคสุดท้าย